สวัสดีครับ ผมนายสิทธิชัย ตรีสุวรรณนะครับ วันนี้จะมาสอนทฤษฎีดนตรีสากลเรื่อง SD หรือ Secondary Dominant นะครับ Secondary Dominant ก็คือคอร์ดส่งที่ส่งไปคอร์ดถัดๆไปนะครับ เพื่อเพิ่มลูกเล่นนะครับ ลดการ parallel หรือจะเอาไว้ส่งเพื่อเปลี่ยนคีย์ก็ได้นะครับ ลักษณะหน้าตาของ Secondary Dominant นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มีด้วยกัน 3 คอร์ดก็คือ 1 คอร์ด 7 7 full dim ของอะไรนะครับ แล้วก็ 7 half dim ของอะไร ด้านบนนั้นก็คือ SD นะครับ ด้านล่างก็คือตัวคอร์ดดั้งเดิมของคีย์นั้นๆ ที่เราจะต้องมาหามาใส่นะครับ หรืออาจจะเป็นคอร์ดถัดไปนะครับ ที่เราจะส่งก็ได้ครับ <coughs> เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีคิดให้ดูนะครับ โดยการใช้คอร์ดครับ โดยการใช้คอร์ด 7 ผมเลือกคีย์ C นะครับ คีย์ C ก็จะมีคอร์ด 1 คอร์ด 2 คอร์ด 3 คอร์ด 4 ผมจะแทรก SD เข้าไปหน้าคอร์ด 4 นะครับ ก็จะได้ 7 R 5 7 ของ 4 นะครับ ทีนี้วิธีคิดเราเริ่มนับจากคีย์ C ไปหาคอร์ดที่ 4 นะครับ เราก็จะได้ F แล้วเราก็จะยึด F เป็นคีย์ใหม่ทดไว้นะครับ จากนั้น F นับขึ้นไปหาคอร์ดที่ 5 ครับ ก็จะได้ C E G แล้วก็ B flat <coughs> แต่ถ้าคอร์ดข้างบนเป็น dim ก็จะให้นับไปหา 7 นะครับ พอได้แบบนี้แล้วก็จะนำมาใส่ใน four part ได้เลยนะครับ เป็นอันเสร็จครับ ตัวอย่างผมเอาไปใส่ในเพลงที่มีทั้งคอร์ด 7 และคอร์ด dim ก็จะมีให้ชมได้ดังนี้นะครับ